สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีกุน ประจำเดือนกันยายน 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาอยู่ตำแหน่งใบแรกก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างโดดเด่นนะสำหรับคนที่เกิดปีกุนคือคนที่อายุไม่เกิน 24 ปีเป็นเดือนแห่งโอกาสนะหรือเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น ส่วนคนที่อายุเกิน 24 ปีขึ้นไปก็ยังมีโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงานนะหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารหรือลูกหลานนี่แหละอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจนะคะก็เป็นอิทธิพลของไพ่ของข่าวดีแล้วก็การเริ่มต้นด้วยแล้วก็การเคลื่อนไหวด้านการเงินการลงทุนต่างๆนะคะก็น่าที่จะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะเดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่การถูกประเมินผลหรือถูกประกาศนะคะในเรื่องของผลงานต่างๆด้วยนะก็ยังเป็นเดือนที่น่าที่จะมีข่าวดีหรือคนไหนที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะก็เป็นเดือนที่อาจจะมีคนเข้ามานะคะให้การช่วยเหลือนะคะหรือแก้ไขปัญหาตรงตำแหน่งนี้ให้นะคะแล้วก็นะคะเดือนนี้นะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเกิดขึ้นบ้างแต่ถือว่าไพ่โดยรวมแล้วนะก็ยังเป็นเดือนที่น่าที่จะยังส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดปีกุนอยู่นะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้นะคะยังเป็นตำแหน่งที่ต้องระวังปัญหากับเรื่องของการทำงานอยู่อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเกิดขึ้นเนี่ยนะคะแต่ถือว่านะคะยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสร้างโอกาสแน่นอนอ่ะคือบางคนที่มีการเปลี่ยนหัวหน้าหรือในตำแหน่งของผู้บริหารต่างๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเกิดขึ้นนะหรือว่านะคะอาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือการได้รับในเรื่องของความรับผิดชอบนะที่เพิ่มมากขึ้นในตำแหน่งนี้ด้วยนะถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาสนับสนุนนะคะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆยังส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดปีกุน และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ต้องระวังจะมีปัญหาเรื่องของการเงินคือการขัดแย้งด้านการเงินเนี่ยนะหรือการขัดแย้งด้านผลประโยชน์เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นยังต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าอาจจะมีโอกาสที่จะมีการยกย้ายคือบางคนย้ายบ้าน ย้ายร้าน นะหรือบางคนก็มีค่าใช้จ่ายนะคะในช่วงนี้ด้วยคือปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม นะคะหรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังผ่อนบ้านอยู่นะหรือมีค่าเช่าร้านนะฉะนั้นมันมีเรื่องของปัญหาหรือการหมุนจ่ายเงินในตำแหน่งนี้ค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนะคะหรือค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดคนไหนที่กำลังมีความคิดที่จะผ่อนบ้าน2หลัง อันนี้ต้องวางแผนการเงินให้ดีนิดนึงนะคะไม่งั้นมันจะมีปัญหาค่อนข้างมากนะ แล้วก็คนในครอบครัวนะคะอาจจะมีปัญหาด้านการเงินหรือมีปากเสียงกันเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์ด้วยในช่วงเดือนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะและตำแหน่งนะของญาติพี่น้องถือว่ายังส่งผลดีนะยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือยังเข้ามาสนับสนุนทำให้เรื่องของหน้าที่การงานเติบโตมากขึ้นแล้วก็ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินด้วยและตำแหน่งของบริวารลูกน้อง จะได้บริวารที่ซื่อสัตย์มาช่วยเหลืองานนะคะ ฉะนั้นถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ตำแหน่งของลูกหรือหลานนะ เป็นตำแหน่งที่เข้ามาเสริมดวงนะคะ หน้าที่จะเข้ามานำโชคหรือนำข่าวดีให้ แล้วก็อาจจะนำในเรื่องของการเงินดีๆนะ หรือมีโชคกับเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่เข้ามาทำให้มีข่าวดีกับเรื่องของการเงินนะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน ถือว่าส่งผลดีนะ เพื่อนร่วมงานหน้าที่จะเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากขึ้น หรือนำข่าวดีๆมาให้ด้วยนะ และตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ คนที่เกิดปีกุนเนี่ยนะก็มีความกังวลใจในเรื่องของครอบครัว มีความกังวลใจในเรื่องของความรัก หรือว่ากังวลใจเรื่องบ้าน เรื่องที่อยู่อาศัยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกไม่ต้องไปกังวลใจนะคะ ถือว่าปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยจะเคลื่อนไหวไปสู่ในเรื่องของโอกาสที่ดีหรือนะยังสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ แล้วก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีด้วย แล้วมันจะมีเรื่องของการเริ่มต้นหรือสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่การทำงานนะที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ปรากฏไพ่งานถึง2ใบนะ ถือว่างานยังมาก มันขึ้น9ไม้10ไม้นะ ก็มีการขยับขึ้น ฉะนั้นธุรกิจการงานเนี่ยนะ บางคนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง คือเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือมีการโยกย้ายตำแหน่ง หรือมีการปรับเปลี่ยนในตำแหน่งหัวหน้าหรือผู้บริหารนะคะ รวมถึงนะคะ บางคนเนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย เพียงแต่ว่ามีการโยกย้ายไปทำงานในสาขาใหญ่นะคะ หรือว่าธุรกิจการงานมันเป็นธุรกิจที่แบบอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะ หรือทำงานในอุตสาหกรรมใหญ่ๆ หรือในโรงงานเนี่ยนะ ฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการทำงานที่อาจจะมีความรับผิดชอบหรือความเหนื่อยค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงต้นเดือนนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าจะมีเรื่องของข่าวดีกับเรื่องของการขยายธุรกิจหรือข่าวดีกับเรื่องงาน แล้วยังมีคนเข้ามาสนับสนุน พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้ว มันจะมีการปรับเปลี่ยนนะเกิดขึ้นนะคะ แล้วยังทำให้มีปัญหาในช่วงการทำงานสั้นๆเกิดขึ้นด้วย ซึ่งมันอาจจะเกิดความไม่ลงตัวบ้าง แต่ว่านะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆนะยังเป็นเดือนที่เรายังสามารถเคลื่อนไหวนะคะ หรือยังต้องพยายามนะคะ สร้างผลงานให้มากๆ จะส่งผลในด้านดี คือคนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานนะ อันนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ หรือคนไหนที่อยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานให้อดทนนิดนึง มองว่ามันจะวุ่นวายนะคะ ในช่วงสั้นๆ แต่ก็ถือว่าจะมีเรื่องของข่าวดีกับเรื่องของการได้รับโอกาสนะกับเรื่องของการทำงานแน่นอนนะ ส่วนคนที่นะคะกำลังมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมจริงๆไพ่การยกย้ายขึ้นมาละ แต่ว่ายังไปติดกับ2เหรียญอยู่ ฉะนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า รอสักระยะได้ไหมอ่ะ รอสักอีก2เดือนค่อยย้ายได้ไหมนะคะ หรือว่านะคะ ถ้าการยกย้ายนะ หรือการเปลี่ยนงานนะคะ ที่ใหม่ การเงินมันสูงกว่าที่เก่าก็ให้ไปได้เลยนะ สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ชัดเจนกับเรื่องของการเปลี่ยนงานใหม่ก็ให้รอดูอีกสัก2เดือนนะ มันจะเกิดโอกาสนะคะ มากยิ่งขึ้น หรือคนไหนถ้ากำลังกังวลใจว่างานที่เราทำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นไหมมีแน่นอน คือมันจะเกิดขึ้นในช่วงปีนี้เลย แต่ถ้าปีนี้ไม่เกิดขึ้นจะไปเกิดขึ้นในช่วงต้นปี 67 นะคะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายที่เกิดขึ้นยังไงมันก็ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีกุนแน่นอน ฉะนั้นไม่ต้องไป ไม่ต้องไปกังวลใจอะนะก็พยายามทำงานไปเรื่อยๆก็จะส่งผลในด้านดีส่วนคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราจะต้องขยายในเรื่องของพื้นที่นะในเรื่องของการทำงานคือร้านค้าสำนักงานนะหรือว่าโรงงานนะหรือการทำแบบคลังนะสินค้านะคะหรือว่าในเรื่องของการขยายในเรื่องของลูกน้องอะนะคะให้มันเพิ่มมากขึ้นให้มันสอดคล้องกับเรื่องของการทำงานให้มันเกิดความคล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นด้วยนะก็จะทำให้นะคะประสบความสำเร็จมากขึ้นแน่นอนนะคะฉันถือว่างานยังไงก็ยังเกิดโอกาสนะเพียงแต่จะวุ่นวายในช่วงกลางเดือนไปเราก็ไปเตรียมความพร้อมให้มากหน่อยนะคะพอเลยปัญหาไปแล้วมันก็เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะขยายธุรกิจออกไปได้อีกนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะขึ้นไพ่สวยมากนะคะไพ่เจ้าชายเหรียญนะคะเป็นไพ่เก็บเล็กผสมน้อยนะคะไพ่ราชาเหรียญคือจากคนที่นะคะมีเงินน้อยๆขึ้นมาเป็นราชาเหรียญเลยนะคือมันเป็นเรื่องของการเงินที่ก้าวกระโดดนะจากเด็กขึ้นมาเป็นเศรษฐีอะนะฉะนั้นถือว่าเรื่องของการเงินค่อนข้างก้าวกระโดดเลยแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของรายได้ที่ดีนะคะแต่ว่านะยังมีการหมุนจ่ายเงินเกิดขึ้นอยู่นะคะเพราะว่าตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านเนี่ยมันยังมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากคือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่มีการผ่อนบ้านนะคะหรือว่ามีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านหรือค่าเช่าโรงงานก็ได้นะหรือบางคนที่ก็ผ่อนนะบ้านมากกว่า1หลังอ่ะนะฉะนั้นก็ถือว่าค่าใช้จ่ายยังค่อนข้างเยอะอยู่นะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะรวมถึงบางคนเนี่ยนะคะมีเรื่องของการไปกู้เงินมาลงทุน มันก็เป็นช่วงที่มีโอกาสการเงินนั่นแหละแต่เรายังต้องนำเงินส่วนหนึ่งไปจ่ายในเรื่องของหนี้สินเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินดีอยู่แล้วเราก็ไประวังในช่วงกลางเดือนแล้วกันอย่าให้มันเกิดค่าใช้จ่ายนะคะที่ไม่จำเป็นเกิดขึ้นนะคะอะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ตัดออกไปแล้วก็ในเรื่องของบัญชีการเงินต่างๆก็ให้ตรวจสอบให้ดีในช่วงกลางเดือนไปแล้วกันแล้วก็ตำแหน่งนะของลูกนะหลานนะบริวารลูกน้องอ่ะนะคะยังเป็นตำแหน่งที่จะเข้ามาให้โชคกับเรื่องของการเงินด้วยนะถ้าคนไหนอยากจะเสี่ยงดวงนะก็ลองนะให้คนที่อายุน้อยกว่านะหรือลูกหรือบริวารเนี่ยนะหยิบให้นะคะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของข่าวดีตรงส่วนนี้นะคะคนที่นะคะประกอบธุรกิจการค้าการขายนะคะเรื่องของเอกสารด้านการเงินเรื่องเช็คนะคะก็ต้องแบบตรวจสอบให้ดีด้วยโดยเฉพาะเรามีศักยภาพกับเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะคะเพียงแต่ว่า ถ้าหากว่าในเรื่องของการลงทุนที่ไม่วางแผนแล้วเราไปรับงานที่มันใหญ่เกินไปนะหรือรับงานที่มันแบบ มีค่าใช้จ่ายเยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของการหมุนจ่ายเงินในช่วงนี้นะคะอาจจะติดขัดได้นะฉันอยากให้ไปวางแผนในเรื่องของการ ลงทุนด้วยคือบางทีงานใหญ่ๆมันเข้ามาในช่วงนี้นะคะมันก็จะอาจจะทำให้เราต้องหมุนจ่ายเงินหรือว่าอาจจะติดขัดหรือหมุนไม่พอไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วยโดยเฉพาะคนที่แบบต้องสั่งซื้อวัตถุดิบต่างๆเข้ามานะกับเรื่องของการขยายหรือการได้รับในเรื่องของการสั่งซื้อมากๆเนี่ยนะมันอาจจะมีเรื่องของการเงินที่หมุนไม่ทันอะไรประมาณนี้นะคะฉันจะต้องไปวางแผนตรงส่วนนี้ให้ดีนะ นะฉะนั้นถือว่าการเงินนะไพ่สวยแล้วนะให้ไปบริหารจัดการในช่วงกลางเดือนให้เรียบร้อยจะได้ไม่มีปัญหานะในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะเกิดขึ้นนะคะแล้วดวงเนี่ยไม่ควรค้ำประกันแล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดนะพบรักต่างวัยนะหรือว่าพบรักอายุไล่เลี่ยกันหรือบางคนพบรักจากการทำงานนะมีโอกาสที่จะพบรักนะหรือพบคนที่เป็นคู่กันเพียงแต่ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักหรือคนในครอบครัวนะอาจจะไม่เห็นด้วยนะฉะนั้นคนโสดก็ต้องใจเย็นๆพัฒนากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะแล้วก็เป็นคู่กันด้วยนะคะแต่เดือนนี้นะอาจจะมีปัญหาเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นบ้างหรือปัญหาด้านการเงินเข้ามาบ้างนะคะซึ่งต้องไปปรับกันให้มากหน่อยส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะคะเรื่องของอาการทรงตัวด้วยนะคะแล้วก็ บางคนมีอาการขับถ่ายยากนะหรือการปวดท้องนะคะหรือว่าการขยายตัวของเนื้อเยื่อเนื้องอกนะแล้วก็ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะอันนี้ต้องไปดูแลนิดนึงการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนี่เกี่ยวข้องกับการกินอย่าไปกินของที่มันมี ไขมันสูงนะคือควบคุมแล้วก็อาหารที่มันมีความเผ็ดร้อนเยอะหรือรสจัดเนี่ยให้ไปลดลงคนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังการแท้งบุตรนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีกุนนะคะอย่างเดียวนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งต้องไปดูแลใส่ใจกันให้มากหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดปีกุนวันอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของความรักด้วยนะคะคนที่อายุน้อยกว่าหรือลูกหลานบริวารอาจจะเข้ามานำข่าวดีให้หรือคนที่กำลังสอบบรรจุหรือรอการโปรโมทก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะเดือนนี้การทำงานยังต้องระวังจะมีปัญหาความวุ่นวายกับเรื่องของการทำงานการแตกแยกของหุ้นส่วนหรือการร่วมงานกันอาจจะนะมีปัญหาความขัดแย้งภายในด้วยนะคะฉะนั้นยังต้องระวังกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดอาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างยุ่งมากๆหรือมีปัญหาต้องแก้ไขเยอะนะคะรวมถึงเรื่องของการมีปากเสียงกันนะคะกับเรื่องของงานหรือธุรกิจต้องระวังนะคะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน2เดือนนี้นะเป็น2เดือนวัดใจเลยต้องอดทนให้มากที่1งานจะยากแล้วก็จะเหนื่อยนะคะ คนไหนที่ทำงานมานานแล้วต้องระวังการทำงานไม่เสร็จไม่ทันนะส่วนเรื่องของการเงินหมุนจ่ายเงินเยอะนะเข้าขวาแล้วก็ออกซ้ายนะคะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินโดยเฉพาะคนที่มีหน้าที่ในเรื่องของการ สั่งซื้อนะคะในเรื่องของวัตถุดิบหรือสินค้าอะไรเนี่ยต้องตรวจสอบในเรื่องของราคาให้ดีแล้วก็ต้องเช็คบัญชีให้ละเอียดนะคะไม่งั้นจะมีเรื่องของปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์เกิดขึ้นดวงชะตาไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปากเสียงกันเรื่องของการเงินค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะหรือมีเรื่องของการนะคะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่การขยับขยายธุรกิจนะคะ หรือการขยายโรงงาน การขยายร้านค้าอาจจะเข้ามานะคะ ถือว่าการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายอาจจะเข้ามาบ้าง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้มาจากงานนะคะ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าร้านนะหรือมีเรื่องของการยกย้ายเข้ามาบ้างนะคะ ซึ่งยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินหรือการขยายธุรกิจนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุย แต่ยังเพิ่งเริ่มต้น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอาจจะมีความหึงหวงกัน อันนี้ให้ไปปรับนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถ้ามีความคิดที่จะซื้อที่หรือขยายพื้นที่ ถือว่าทำได้ หรือคนไหนถ้ามีความคิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ ถ้าหางานที่ใหม่ นะคะ แล้วเงินเดือนสูงขึ้นให้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินเดือนน้อยกว่าเดิมอย่าเพิ่งไป ให้รอดูอีกสัก 2 เดือน หรือรอช่วงปีหน้าจะส่งผลดีมากกว่า คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้นะคะยังเป็นเดือนที่อาจจะกำลังรอนะกับเรื่องของการเริ่มต้นหรือรอข่าวนะคะ กับเรื่องของการทำงานหรือรอข่าวในเรื่องของการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ก็เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีในช่วงนี้นะคะ รวมถึงนะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็ก นะคะ โลหะอะไหล่ลงกลึงขายสังกะสีนะคะ คนเป็นแพทย์เป็นพยาบาล นะหรือคนที่ทำงานการนวดแผนโบราณ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือคนที่ทำงานประจำมันก็เป็นช่วงที่เหมือนกับกำลังรอข่าวนะหรือรอการเริ่มต้นหรือรอข่าวดีอยู่ ก็จะมีข่าวดีหรือมีความสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ว่ายังสามารถแก้ไขปัญหาด้านการเงินไปได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาคุยนะ แต่ว่ายังเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันยังปรับกันได้นะคะ ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือกันทุกเรื่อง หรือยังเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ได้ในช่วงเดือนนี้นะ สุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันนะคะ แต่ว่ามองว่าสุขภาพไม่มากนะ รวมถึงบางคนที่อยู่ในช่วงที่กำลังแบบ จัดฟันด้วยนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการแบบทำฟันนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ สิ่งต่างๆมันดีขึ้นนะคะ ไปทำฟันแหละนะ ไปขูดหินปูนอะไรประมาณนี้นะ ไปอุดฟัน อันนี้มองว่าไม่เสียหาย หรือคนไหนถ้ามีปัญหาสุขภาพมาก่อนหน้านี้ เดือนนี้ก็จะฟื้นตัวนะคะ คนที่นะคะเกิดในช่วงวันพฤหัสบดีที่ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ น่าที่จะมีเรื่องของการประกาศผลหรือการประเมินผลนะที่อยู่ในสถานการณ์ที่พึงพอใจ รวมถึงอาจจะได้รับหน้าที่หรือรับโครงการใหญ่ๆในช่วงนี้นะคะ ส่วนการเงินนี่รายได้ยังเกิดสภาพคล่องนะ คือการเงินอาจจะมาจากการทำงานด้วยนะ หรือมีเรื่องของการเงิน หรือว่ามีเรื่องของการเงินที่เราแบบเก็บออมมานานแล้วมีผลในเรื่องของดอกผลออกมาในช่วงนี้ หรือบางคนก็มีเรื่องของการเงินที่มาจาก กฎหมายนะหรือการเงินที่มาจากกองมรดกนะคะซึ่งก็ถือว่ารายได้ก็ยังดีอยู่นะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ บ้านตึกคอนโดหอพักนะคะคนสร้างบ้านขายแหละหรือคนแบบ ปรับปรุงในเรื่องของการตกแต่งภายในอันนี้มองว่าถูกโฉลกแล้วก็คนที่รับเหมาก่อสร้างด้วยรวมถึงนะคนที่ทำงานด้านการบริการอาหารการกินเครื่องดื่มหรือว่าคนที่ทำธุรกิจครอบครัวนะคะอันนี้ถือว่ายังเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องคือบางคนเปิดตลาดไงตลาดสดอันนี้ก็มองว่าใช่นะฉันมองว่าถ้าทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้เป็นธุรกิจที่เกิดโอกาสนะคะอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างนะแต่ถือว่ายังส่งผลดีนะแต่สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือสำหรับคนที่ ทำงานด้านนี้ เรื่องของการปรับปรุงนะหรือการแก้ไขในเรื่องของการทำงานให้มันตอบโจทย์กับการบริการเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นด้วยแล้วก็คนที่ทำงานกับคนในครอบครัวหรือเครือญาติเนี่ยให้ระวังการมีปากเสียงกัน นะส่วนการเงินน่ะถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของการแบบการอยู่การกินหรือค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายหรือบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากนี่ให้ไปควบคุมนิดนึงนะมันจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเยอะนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีดวงนะที่จะพบรักที่ดีนะแต่ว่าคนในครอบครัวนะหรือเครือญาติอาจจะไม่ยอมรับส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็เป็นความรักแท้นะเพียงแต่เดือนนี้ความรักมันจืดจางลงไปนะคะฉันจะต้องไปปรับในเรื่องของความรักกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ปัญหาสุขภาพอุบัติเหตุนะคะหรือการผ่าตัดต้องระวังอาหารการกินด้วยน้ำหนักตัวแล้วคนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังการแท้งบุตรนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะถือว่ายังเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวหรือเรียนรู้ได้เร็วนะรวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารบ้างแต่ถือว่าจะได้บริวารเก่งๆหรือมีความคล่องตัวนะคะเข้ามาช่วยเหลืองานนะงานมันยังเกิดการขยายตัวแล้วก็เกิดโอกาสนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานนะยังถือว่ายังส่งผลดีนะคะส่วนเรื่องของความรักอาจจะพบรักต่างวัยนะแต่เป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะฉะนั้นยังต้องพัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันแต่มองว่ายังเป็นความรักที่ปรับกันได้นะหรือยังมีความสัมพันธ์ที่ยังสดชื่นอยู่นะคะแต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันเยอะๆหน่อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีกุนนะเดือนนี้นะก็ถือว่า ไพ่การเงินเนี่ยถือว่าสวยละหรือคนไหนที่กำลังทำเรื่องกู้เงิน นะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะแต่ว่าเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายให้ระวังนิดนึง มันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะในช่วงกลางเดือนแล้วก็เรื่องบ้านเรื่องร้านเรื่องโรงงานอาจจะต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงหรือบางคนทำเรื่องกู้ไป ยอดนี่ 100% แต่อาจจะแบบ ไม่ได้เต็ม100ก็ได้นะคะฉะนั้นก็ถือว่ามันอาจจะมีเรื่องของส่วนนี้เข้ามาแล้วก็บางคนที่แบบมีการ ลงทุนการรับงานใหญ่ๆอย่างที่เตือนไปตอนต้นเราต้องดูศักยภาพเรื่องของการเงินด้วยว่าเราสามารถหมุนจ่ายได้กี่เดือนถ้าเราไม่วางแผนตรงส่วนนี้เอาไว้นะคะหรือพูดคุยตกลงเรื่องของการแบบจ่ายเงินน่ะนะเราจะหมุนจ่ายเงินไม่ทันไงมันจะเป็นปัญหาแบบส่วนนี้นะ คือถ้าทำดีๆอ่ะมันรวยอยู่แล้วแต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ยนะจากเงินของเราที่ลงทุนไปในปริมาณมากๆมันจะได้กลับมาไม่คุ้มไงนะฉะนั้นอยากจะให้ไปวางแผนให้รอบคอบนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของความรักมันมีไพ่ความรักอยู่แล้วมันก็เป็นไพ่ที่เป็นครอบครัวนะเป็นเรื่องของความสุขอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะก็คือเรื่องการเงินหรือเปล่าเรื่องของความผูกพันที่มันน้อยลงไปนะคะอันนี้เราก็ต้องไปปรับกันหรือหาเวลาไปพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศของครอบครัวบ้างนะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นนะคะ มันก็เป็นเดือนที่เราต้องฟังนะแล้วก็เอาไปปรับใช้อย่างเช่นคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วก็เริ่มต้นงานไปเลยนะส่วนคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยกู้เงินมาลงทุนก็ต้องระวังหมุนจ่ายเงินไม่ทัน ต้องคุยกับเรื่องของการเงินแล้วก็ต้องดูในเรื่องของความคุ้มค่าด้านการเงินด้วยเห็นไหมคนวันอังคาร มีประสบการณ์อยู่แล้วถ้าจะขยายทำอะไรก็ขยายได้แหละนะคะแต่ก็ต้อง คือเป็นมีประสบการณ์นะแต่ไม่มีเงินไง <laughs> คนวันอังคารนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เราก็ต้องวางแผนเรื่องของการเงินด้วยแล้วก็คนไหนที่มีความคิดที่จะโยกย้ายงานเนี่ยนะก็ต้องหางานที่ใหม่ที่มันดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเปลี่ยนงานเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการไปทำงานที่ใหม่มันต้องมีการทดลองงานไงมันก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เราต้องไปเตรียมพร้อมอ่ะตรงส่วนนี้คนวันพุธเนี่ยนะก็เป็นช่วงที่อาจจะเคลื่อนไหวช้าๆแต่ว่ามันมีสิ่งดีๆรออยู่นะคะฉะนั้นถือว่าโอกาสใหม่ๆหรือการเริ่มต้นมันเข้ามาอยู่แล้วนะคะแล้วก็คนวันพุธเนี่ยอาจจะรอในเรื่องของการเงินก็ได้ก็ถือว่าน่าจะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคนวันพฤหัสบดีเนี่ยนะก็คือเป็นช่วงที่ดีเลยนะคะได้รับโครงการใหญ่ๆนะคะแล้วก็ยังสามารถควบคุมได้ก็เต็มที่ไงกับเรื่องงานนะคะแล้วก็ขยายธุรกิจนะให้มันเติบโตมากขึ้นนะคนวันศุกร์นะก็อย่าไปเครียดเรื่องของครอบครัวมากอย่าไปกดดันอ่ะคนในครอบครัวเยอะนะต้องรู้จักที่จะปรับตัวแล้วก็ต้องรู้จักที่จะเน้นการบริการด้วยนะแล้วก็ปัญหากับเครือญาติแล้วก็ไประวังไงเพราะถ้ามีปัญหานะกับเครือญาติปุ๊บมันไปกระทบกับการเงินทันทีเลยนะมันก็ต้องไปรอบคอบตรงส่วนนี้นะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์เนี่ยนะก็คือเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารแหละเราต้องไปปรับปรุงให้มันสอดคล้องกับเรื่องของการทำงานจริงๆอยากได้ลูกน้องที่ซื่อสัตย์อยู่แล้วล่ะแต่บางทีลูกน้องที่ซื่อสัตย์ทำงานช้านะเราก็ต้องหาลูกน้องที่แบบมีความคล่องตัวมีความเก่งมีความชำนาญเข้ามานะเคลื่อนไหวกับธุรกิจด้วยนะคะมันก็จะทำให้ธุรกิจหรือการขยายนะในเรื่องของงานต่างๆนี้ไปได้รวดเร็วนะคะฉะนั้นก็ถือว่าก็ไปจัดการเรื่องนี้ก็มองว่ายังเป็น วันที่ดีเหมือนกันนะฉะนั้นถือว่าวันไหนที่มันมีปัญหาการเงินเราก็ไประวังวันไหนที่จะโยกย้ายงานก็ไปดูก่อนสถานการณ์เป็นยังไงวันไหนที่ดีเราก็เต็มที่ไปเลยนะก็คือเราฟังแล้วก็ไปปรับใช้นะมันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือวันพฤหัสบดี วันอาทิตย์ค่ะ วันพุธนะคะ แล้วก็วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือนะคะ วันจันทร์ แล้วก็วันอังคารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขบอกงานเกิดโอกาสผู้ใหญ่นะ จะเข้ามานะคะ ทำให้เกิดโอกาสนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่ ระวังจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น อันนี้สอดคล้องกันนะ เหมือนกับว่าดวงการเงินมันจะดี แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายนะ เข้ามานะคะ แล้วก็ปัญหาด้านการเงินยังต้องระวังอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องหนี้สินด้วย เรื่องลูก เรื่องบริวารเห็นไหม เขาบอกยังต้องระวังเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะพบรักนะคะ คือบางทีคนโสดนี่อกหักมาเยอะ แล้วรู้สึกว่าความรักอาจจะไม่แบบสวยงามแล้ว แต่ว่าไพ่แสงสุขบอกว่าไม่ต้องไปทุกข์ใจ ไม่ต้องไปเศร้าใจ ยังเกิดโอกาสกับเรื่องของความรักอยู่นะ หรือยังมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นเดือนที่ต้องฟื้นฟูในเรื่องของความรัก ต้องใส่ใจกันให้มาก แล้วก็ต้องให้อีกฝ่ายนึงมีความประทับใจอ่ะ หรือรู้สึกว่ามีคุณค่าในเรื่องของการอยู่ร่วมกันด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการแบบบอกรักกันนะ หรือว่าเรื่องของการดูแลใส่ใจกันยามเจ็บยามป่วย การช่วยเหลือกัน หรือแม้แต่การซื้อของขวัญหรือของมีค่าให้เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของความรักนะคะ มันต้องเป็นเรื่องของการแบบตอบแทนกันบ้างในช่วงนี้ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ถือว่าให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคหัวใจ ความดัน การถูกของแข็งกระแทกบริเวณหน้าอกหรือทรวงอกหรือการเต้นของหัวใจไม่ปกตินะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ